นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นำองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย ศึกษาดูงาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายณัฐพลรัตนรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นางสาวพรทิพย์จันทอง ประธานองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมสมาชิกองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้เดินทางเพื่อศึกษาดูงานการฝึกอบรม การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแบบครบวงจร ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรำเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้นำคณะเดินทางไปยังเทศบาลตำบลลูกแก่ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเข้ารับการฝึกอบรมเกี่ยวกับการจัดการโรงเรียนผู้สูงอายุที่ดี และพัฒนาให้ผู้สูงอายุมีศักยภาพ และถ่ายทอดความรู้สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปศึกษาต้นแบบโรงเรียนผู้สูงอายุวิไลวัยหวาน ณ เทศบาลเมืองหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อนำประสบการณ์ที่ได้เสริมสร้างสุขภาพกายสุขภาพใจ และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแบบครบวงจร ทั้งนี้เพื่อต่อยอดการดำเนินงาน โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย ให้มีศักยภาพ และเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน